สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูสาอีกเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 33 แล้วในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน แค่ชื่อนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะหรือในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลง โลกสวยด้วยสีสันนั่นเอง อยากฟังกันหรือยังคะเด็กๆถ้าอยากฟังแล้วนะคะไปเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ทะเลสีคราม งดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้ สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้ง ของอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม เด็กๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงโลกสวยด้วยสีสัน ขอฝากให้เด็กๆนะคะไปฟังและฝึกทำท่าทางตามคุณครูสาได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มเช่นเคย ใครที่ยังร้องไม่ได้นะคะก็ไปฝึกฝนมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วคุณครูสาก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย